คันติดต่อคันมัน เอ่อ สมมุติว่าหวดนี้มันได้มันว่า
อืม
คันงวดรุ่นบ่ได้เศร้าซะก่อน
อืม
คันบ่เศร้ามันสิเบิดซุมได้ไป
อืม
เกี่ยว
โอ้มันสิเคลียร์น้อง
เออ
อืมถ้าต่อก็ค่อยลงทุนต่อบ่หลวงตา
เออ
ว่าน่าก็พักตัวยกหนึ่งหันแม่นบ่บาดนี้
เอองวดนี้เอาตกลง
ว่านี้สิเอาบ่ยกมือหนึ่งหันทั้งไอ้อาจารย์เพิ่นได้
เออ
ซุ่มไอ้ทั้งเสียนี่บ่ถือซุ่มสังกะรีนี่บ่ถือจักเที่ยนี่
เอาถือบ่ถือก็บ่ยากดอกเขาบ่ได้เกี่ยวกับก็นั่น
เออ
มาบุญ มาหาบุญ
มาบุญ
เออก็ดีแล้ว
มาหาบุญ
เพิ่นก็
คิดว่าต้องสร้างได้แท้แล้วนะ
คันคันพูดง่ายๆมันก็บ่โชคแนวนี้มันก็โชคแนวแนวหนึ่งอยู่
อ้ายหาสงบสุข นี่มัน
อ่า
อืม
มีมันได้ก็มาซอยคือเก่าหั่นล่ะ
มีอยู่ดอก อืม
ใจอยากมาเบิ่งซื่อดอก
เออมาเบิ่งกันจังซี่ล่ะมาเบิ่งกันจังซี่
อืมครับ มาแล้วก็อยากเห็นอยากเฮ็ดแล้วบัดทีนี้
เอออย่างอย่างแม่นั่นล่ะจังซี่ล่ะ
ไปฮอดมันอาจสิได้ร่ำได้รวยอยู่เดะ
เอาปีปีกายดิ
แม่นๆพ่อก็บ่บ่แนวหนึ่งก็แนวหนึ่ง
ปีกายนี่ได้ยินบ่ว่า อืมเขาออกกัน อ่า <coughs> ตำบลนั้นพระสุกอะ ได้ อ่า ได้เท่าใดได้ที่แปดล้าน
โอ้จักกูจักครับ ผมก็ไปคือกัน
นั่นนั่นน่ะ
อืม
นี่นะ
ผมก็ไปเฮ็ดบุญ
เพิ่นไปเอาเพิ่
เออ
อยู่วัด
นไป
เราก็เอา
นั่นก็
เราก็เอาอัน
เพิ่นก็ พระตากแดดอยู่หั่นก็ไปเฮ็ด
ยอดยอดผาป้านั่นน่ะ
อืม
ไอ้
อืม
เออ
ป้ายโฆษณาไว้นิ้วไอ้ที่เพชรเป็นรูปอันศาลา
เออเออ
ไป
ไปถ่ายเพิ่นไปเฮ็ดป้าย
ไปเลย
ซอย
ไป
อธิษฐาน
เพิ่นหลาย
ดอกเท่าไหร่
ว่าที่
อย่างอยู่
3 3,000 กว่าบาทพอดีป้ายนั่น
อธิษฐานว่าที่มุมมุมศาลาให้ว่าเห็นพระเนาะ
ครับ
อ่าพระตากแดดนั่นอยู่ไสก็พระซ่อน วัดพระนอนอยู่ไส
อยู่ไอ้เนี่ยอยู่บ้านดงกลางวัดถ้ำลำไยนะ
ดี
ลำไย
มันเป็นเป็นวัดห้างอยู่ข้างทางนะผมก็
เออ
ผมก็ผ่านไปเรื่อยอยู่ครับ
เพิ่นเฮ็ดไว้จั่งซี้
เออ
เอ่อเพิ่นนั่นก็
พานอน
อืม
แต่ว่าคันมีแนวมุง
เออเฮ็ดไว้จังซี่ล่ะ
สิไปสิไปหาตัว
แต่เสายังบ่ดี
เออ
ผ่านทางไปว่า
ปานนี้
อืม
เอ้ยพระตากแดดที่สิมีแนวมามุ่งให้
เพิ่นมาเขาเจ้าก็มาเฮ็ด
เออเออ
ให้ถือเลขในเด้อว่าซั่น
ก็ได้ไปซอยเพิ่น
อืมอันนี้ก็ FC มาจองผู้ละ
เพิ่นก็ไปซื้อลอตเตอรี่
สิบแปดล้าน
ต้นสองต้นลางคืนก็สามต้น
ได้ 18ล้าน
นั่นนั่น
จังซี่แม่เนี่ย
ก็ไป
มันมีหน่อยใบคันมันมีหลายใบ
อืม
เราถือหลายกว่านั้น
ก็ไปถึกนำเพิ่นอยู่
เออ นั่น
อืม
ถูกรางวัลที่สี่ก็ได้ไปซอยเพิ่นอยู่
โอ้
นั่น
สาธุงวดนี้เอารางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้องวดนี้
อ่าผมก็
นี่แหละอธิษฐานอธิษฐาน
มันมีใบเดียวผมก็ได้รางวัลที่สี่ได้
ให้ได้ เออให้ได้มา
อืม
เท่าใดมื้อนั้น
ซอยมา
เดี๋ยวนี้
สี่สี่
ตากแดด
อืม
หมื่นบ่
ค่ะ
ได้สี่หมื่น
โอ้พ่อใหญ่หยังเอ้ย
บ่ได้แดดบ่ได้แดดคักบ่เหรอ
มีมีพ่อใหญ่หนึ่งบาทนี่ก็เออมันคือเขาออกกันเนาะ
อืม
พ่อใหญ่นั่นศูนย์
อืม
ศูนย์มันยังว่าติศูนย์ว่ามันบ่ถึงจักเทียหลาย
อืม
เราเลยไปวัดไปอธิษฐาน อ่า ขอให้ผู้ขาถึงเด้อว่าซั่นว่าเออขอให้ผู้ทาเตือนโชคลาภไปสิมาเงินที่ได้ที่มาไปไปทำบุญเบิดว่าซั่นว่าเอาไปเอามาถึงลอตเตอรี่จักล้านไม่รู้ว่ามันหลายล้านอยู่ติ
บ่ก็ก็สิบ่จงไว้แน่บ่มันสิ
บ่
อา
เอาให้เบิดเลย
เอาให้โรงเรียน
โอ
ไอ้สร้างไปสร้างโรงเรียนทางหอสมุดเบิดเอ็ดเสียที่เว้าหยังว่าติที่เว้าว่าสิทำบุญเบิดนั่นแหละคือเลยมาติดคอเนี่ย
้ บ่ก็
อืม
อืม
ติด
มันก็เลยเอาหมดเลย
บ่ทำเบิดดอกก็สิทำอยู่จัก
เอาเลยเอาให้เบิดเอกแจกบ่เอาไว้จักแนวบ่เอาไว้จักบาท
อืม เราต้องเอาครึ่งๆกลางๆเด้อแม่เด้อ
เล็กจักน้อยแม่นตั่ว
ต้องเอา ไว้เครื่องๆกลางๆ
ให้ให้ให้เพื่อ ให้เพื่อต่อชีวิตนะ
เพื่อน้อยเพื่อต่อ
ก็คือก็คือ
อ๋อมันต้องโอ้
ยังไง
ผมเอ่อรับปาก
การ
ไว้จะเลี้ยงซ้ำเฒ่า
ของอัน
เออ
ไป
อ่าคนแม่พรพารวยเพิ่นนี่ล่ะผม
เออนั่นแหละ
ค่ะ
รับปากว่าเออสิได้เอา
อ่า
ไผ่หญ้า
เออเออ
มาซอยได้ได้เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดเก็บเป็น
อ่าอ่า
ไม่มากกับหมู่
หยังให้เบิ่งว่าไอ้บ่
อ่า
พวกนี่ล่ะมา
ไอ้ กลางกดกลางหยังน้อยแล้วก็
อ่า
เออ
แล้วก็อยากอยากได้ไผ่หญ้าไผ่มามุงพอได้หลบฝนหลบแดดนะเที่ย
อ่า จ้ะ
เออ
อืม
เอ่อภาวนาหยังก็เลยได้ยินว่า เออ
อืม
ก็เลยมาหาปู่ว่าเออที่ได้รับโชคกับเมียก็ได้รับโชคอีหลี
เออ
อืม
นั่นจั่งซั้นล่ะ
ก็เลยคิดอำลำอำลำว่าสิมามื้อใดก็บ่ได้มามามื้อใดก็บ่ได้มาบัดนี้ก็เจ้าของก็เก็บออดอแดดๆ
บุญสัมพันธ์อีหลีเด้อปู่เนาะเฮาก็บ่อยู่บัดนี้พอดีไปหาปู่ลงมาพ่อเพิ่นก็โทรหาพอดี
เฮาอ่า
ก็เลยว่าเอ้อมื้อนี้ไปก็น่าวะ
พวกก็พูดเนาะ เพิ่นเทพนาคินนี่เพิ่นนำไปฮอดพุ่นนี่เพิ่นนำไปฮอดบัวบัวขาวพุ่นเด้
ค่ะ
เพิ่นย้านบ่มา
อืม
เทพนาคินนี่
อืม
เพิ่นนิมิตให้เห็นว่า นิมนต์ให้หลวงปู่มาประจำอยู่นี่พุ่นนี่
อืม
อ่าอาจารย์นิรุตเพิ่นก็ อ่า ไอ้หลวงตานี่มาประจำอยู่นี่นะอ่ามองหันก็ให้มาหาอยู่ซั่นว่า ให้มาหา นั่นก็โชคดีคือกันน่ะเขาก็สิเอาผ้าป่ามาจากประเทศนอกคือกันนั่นแหละเอากฐินนั่นอ่าเว้าเว้ากัน
ผู้ลางคนบ่เข้าใจก็สิว่าเอ้ยงมงายจังซี่จังซั่นนี่ผมผมบ่ได้ถือว่าแบบว่างมงายนะคือว่า
ถือว่าเป็นบุญ
มันเป็นส่วน ส่วนนึกคิดของไผของมันแล้วแต่ผู้ใดสิว่า
เออ
คือผมนี่
ทำลำไยเพิ่นก็จังซี่ละ
แม่นบ่วัดนี่ผมก็ไปวัดอื่นคือเก่าแม่นบ่วัดอื่นผมก็ไป ผมไปอยู่ตลอดอะนะ
มันเยอะยุงเลยวะ
พาลูกพาเมียไปตลอดไปวัดนี่
ค่ะ
แม่บุงไป
ค่ะ
เออได้หน่อยผมก็เฮ็ดหน่อย
บ้านกุดบากก็ได้
ค่ะ
ได้หลายผมก็เฮ็ดหลายจังเมื่อ
แต่กุดบากกุดบาก
บาก
กี้บาง
ก็ลงไป
อืม
ปีใหม่ว่างั้นผมก็เฮ็ดไปแสนกว่าบาท
บ้านกุดบางบ้านบ้านดง
ค่ะ
กับหมู่
บากคนดงบาก
อืม
เออนั่น
บูนี่ล่ะ
ดงบาก
อืม
หมู่ของซุ่มนาง
นั่นเราอยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
อยู่นี่ล่ะ
วังใหญ่ก็หลงบาก
อืม
เออดงบาก
ก็ยังว่ามี
ค่ะ
ทุกคน
ลุงบัก
เออแต่มันมันสิมาเห็น
ที่ดงบาก
มันเฮ็ดแล้วมัน
ก่อน
เออ
สำบายใจเนาะพ่อเนาะ
ครับเฮ็ดแล้วสำบายใจ
เออใต้ตัว
เฮ็ดแล้วสำบายใจ
คือเฮา
ใต้วังใหญ่นั่น
ใส่
อืม
แหม
ลงไปใส่ลงไป
เฮาตายไปแล้วเฮาหยังไปนำบ่ได้ดอก
อันนั้นนี่
อืม
เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไป
อยู่เทิงๆก็มีแต่หนองหั่นแหล้วใต้
อืม
เนาะ
มาก็แม่นดงบาก
โอ้ไต่เขาก็ว่าบันทางห้ามไปแล้วมันจัง
อยู่วัด ถามลำไย
โอ
ไต่ครับ
ปั่น้ใหม่ๆ
ยใต้
คือจั่งอั่น
เพิ่นว่าห้องน้ำ
ใต้
เพิ่นเว้า
เพิ่นก็บ่
วังใหญ่
ให้อั่น
มีเด้
FC ถามบ่าวพรพารวย
เออวัดอยู่ทั้งผู้วัดอันที่เฮาไป
เจ้าบ่มีบ้านบ่มีช่องบ่เจ้าคืออั่นมานอนแต่ป่าว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่ว่าเฮาว่า ดงบาก
โอ้ยบ้านก็มีอยู่นั่นแหละแต่ว่าหั้งมักป่า
วังใหญ่วังใหญ่
แม่นครับแม่น
มันสำบายใจไหมพ่อสำบายใจอยู่เราอยู่
สำบายใจ
มาจั่งซี้สำบายใจดีมาเห็นจั่งซี้
นำป่า ค่ะสำบาย ค่ะ
อยากกินอยากทานนี่
ค่ะ
มันกลายแล้ว
คันอีก อีกมื้อสองมื้อมาพักพี่ก็ได้เด้อพ่อเด้อมานอนมาพักพี่ก็ได้เพราะครูบาอาจารย์สิมาหลายรูปมาปั้นพญานาคซอยกัน
มีแต่อยาก
คือ
มานอนพักพี่ก็ได้เด้อมาสวดมนต์
มาตัวซุมผู้ชาย
ว่า ก็กันโซกันมาก็มาอีกมื้อหนึ่งแหล้ว
สู้กันมา
เอาฟังเบิ่งมื้อแลงนี่ล่ะ
ใส่เหล็กเล่าแน่
ฟังเบิ่งบ่แล้ว
ไปนอนฟังมื้อมื้ออื่นก็ได้ได้มาอีก
ๆในซุมผู้ชายมานอน
เออ
ก็ได้ตั่ว
พี่ละ
อืม
มาอยู่แล้ว
อืมแม่น
ครูบาอาจารย์มาหลายองค์อยู่แม่มื้อ
เพิ่นอ่าเพิ่นสิคณะของเพิ่น
ได้เฮ็ดแท้ละมื้อแลงนี่
มานอนก็มาได้พ่อมาได้อยู่แต่ว่าอย่าสิบอกมาสั่งกันบวช
อ่าคณะของเพิ่นเพิ่นจะมาสร้าง
เออ
เดี๋ยวขอให้บุญสิหลายๆสักวันบุญเข่าสักวัน
ไปอัน
เออ
จังสิบวช
วัด
เออแม่นอยู่
วัดถามลำไยเพิ่นก็จังซี่เพิ่
เออเออถ้าบุญบ่ถึงมาบวช
เอาก็
นแฮงบ่มี
ก็เป็นกระห้วน
คือจังหลวงตานี่
ห้องน้ำ
กระห้วย
บ่คิดว่าสิได้เข้า
อ๋อค่ะ
วัดถามลำไย
มาเดิ
พักไง
ก็ได้ไปเฮ็ดห้องน้ำซอยเพิ่
เอาไปเอามาก็เลยได้เข้ามา
อืม
นอัน
โอ้มาสร้าง
อ่า
ไปหยังเพราะว่า
มาแปลงก่อน
ประตูอิหยัง
มัน
เออห้องนงห้องน้ำ
ก็ได้ซื้อให้เพิ่นหมด
เอ่อสมัยก่อนอ่ะตั้งแต่
ประตงประตู
อืม
เป็นหนุ่มก็
ออกเหล็กออกหยังผมก็เฮ็ดไปใส่ให้
อ่าถ้าเที่ยว
ค่ะ
เฮ็
เรียบร้อย
หมู่นี้ก็
ดให้เพิ่นหมดซุแนว
แล้วล่ะอยู่วัดถ้ำลำไยก็ได้
เข้ามาท่องเที่ยวหมดแล้วล่ะ
วัดถ้ำลำไย
อืม
บ่
เข้าไป
มันอยู่ช่วงไหนทำลำไยนี่
เอาฝากให้แม่ยายบุ๋มเพิ่น ไปไหม
ป้ายบักใหญ่ๆบักบักน้อยๆแล้วก็ไปเฮ็ด
โอ้ยสิก้อนที่เขาผาท่องน่ะ
อืม
เท่าใด3,500พุ่นตัว
ก้อนก้อน
ค่ะ
ป้ายป้ายไปติดให้เพิ่น
ที่เขาบ้านผาท่องนั่น
ไปก็ไปเฮ็ดออกกันก็พอหลงกับสามพันหาเออ
บัก พระอยู่กลางแดด อยู่
นอน
พระลานหินนั่น
เออ
โอ้นั่นบ่ทำลำไย
นั่นล่ะห้องน้ำเอียงก็บ่มีเด้ไปพากันไปเฮ็ดใส่เพิ่นประตู
อืม
เฮ้ยเหี่ยวใส่ก็สิเหี่ยวได้รถจังซั่นบ่
บ่แม่นลบ
นะ
มีกล้องดอกนี่มื้อนี้เพิ่นวันพระเทิงมีศพก็เลยบ่เข้าบ้านก็เลยจอดรถไปนอกบ้านจังพากันย่างมาขึ้นรถก็มาจอดไว้เฮียนหมอนี่ล่ะ ไปจอดไปทางนอกไปเฮียนหมอนี่อยู่ทางนอก เออ หลังเพิ่น
อืมก็เลยรู้จักว่าสิมาวัดก็รู้อยู่ดอก
เออ ไอ้นี่ก็จอบเลยมึงสิไปตีว่าซั่นกูก็ต้องไปว่าซั่น
อยากมาเห็น
เย
ฮอดบ่ดอก
เออ
คือเป็นพ่อค้าไล่ใหญ่อยู่ในตลาด
กลับมา
เออ
สิหากินหาอยากนี่ล่ะ
อืมพ่อค้า
จ้ะ
อืม
อืม
เออดีแล้ว
สายบุญเนื้อนี่เดิน
เพิ่น
ๆค่ะ
สายเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นนี่ก็ได้
อืม
ค่ะ โอ้สาธุๆได้
ไปรอบประเทศคือกัน
อ่า
รู้จัก
เออ
อยู่
ค่ะพ่อค่ะ
สายบุญ
อือ
บุญใหญ่พร้อม
บุญสายบุญแห่งบุญหลาย
ไอ้อัน
มันนั่น
อันเพิ่น
ค่ะ
วังสามหมอแม่นบ่
แห่งเฮ็ดคักเมียเพิ่นแห่ง
อืม
ครับตลาดบางสามหมอ
โอ้ บ่
เออตอน
อืม
ทันใส่
วังสามหมอ
ไป
บาตร
มีคนทางเฮาอยู่ครูบาอาจารย์
ดู๋อยู่เดะพรก็ดายสามหมอไปซิ
อาจารย์กวงท่อง
ขนาดบ่ทันใส่
อืม
อาจารย์กวงท่องคนมันตาดอึ่ง
บาตรยัง เฮ็ดเรียนไปส่งวัดพุ่นอัน
ก็
ค่ะ
อืม
แนวกินก็ได้
อ่ากวงท่องเป็นนักเทศน์แตะกอนอืมสมัยกันโลมา
ปวดขาเด้อาจารย์
ว่าเอาเมียอยู่นี่ ว่าเอาเมียแล้วก็เลี้ยงงัวงามสมัยก่อน
อืมจั่งว่าพรเบิ่งพรนั่งรถ
เลี้ยงงัวงาม
เที่ยมันนั่นเป็นจังบุญมา
ทั้งในละตาดทอง
อ่าแล้วก็พระอาจารย์
แล้วเที่ยมันเข้าก็
ค่ะ
มหาบุญเริ่ม
สาเหตุแล้วกับมันเข้าก็คือ
ก็มามาอยู่นี่
อือ
สิได้บ่ละหลายบาทอยู่ดอก
อยู่สามหมอ เมียเราก็เอ่อ
ค่ะ
เพิ่น
ขายเกือบ
เพิ่นผู้นี้เพิ่นชื่อว่า
ขายรองเท้า ขายรองเท้า
ภูมี
เหรอ
ภูมี
ค่ะ เอา เอามื้อ มื้อแลงนี่ตั้งจิตอธิษฐานเอาสีเขียวให้แหน่เด้อ
ช่วงหนึ่งก็มาขายของหลวงตาทับพระ
ฮะสีเขียวบ่
สีเขียวทาองค์ปู่กับสีทอง
ท่านบวช มาขายของอยู่ตลาดจาเจริญศรี
สิบ่เกินสองป๋องดอกติเนาะ
เจ๊อ้อย
เพราะว่ามันองค์
จะบ่เจ๊อ้อย
องค์เก้าเมตรแหมพ่อองค์เก้าเมตร
นั่นน่ะลูกสาวลูกสาวนี่นะ
ฟอง
เจ๊อ้อยเจ๊
น่ะ
อ่า
ฟองละจักบาท
เอ่อเสียเต้
สีเขียวกับสีทอง
อ่า
ถ้าเอาสีดีแหน่ก็สองพันสองพันกว่าแม่สองพันกว่า
นั่นละ ลูกเคยเดี๋ยวนี้เขาขึ้นไปอยู่ขอนแก่น
สีเขียวติ
รอขอให้ถูก
เขียวมรกต
อืม
เนาะ
เนาะ
ค่ะอืม
ก็ได้
เขียวมรกตปองหนึ่งมันก็ปองละเก้าร้อยบ่
สิออกกันสิ
ได้บ่ แต่ว่าคัน คันเอาคือสีพระ
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
สองพันสองพันห้า
ผม
พอสองพันเลย
สองพันห้า อืมสองพันห้า
บอกผมเคยซื้อสี
ไปแล้ว
ส่ำ
ทองอยู่
แตะเกียรติแล้วแตะเกียรติ
นี้หนึ่งพ่ออืมส่ำนี้หนึ่งเด้ สองพันห้า
เอาแตะเกียรติ
สีทองมาท่าพระนี่ล่ะ
ประมาณ อืม
ซื้อมานี่ก็ปองนั่นเครื่องลิตรเจ็ดร้อย
อืม
แต่โดนเลยเด้นี่
ค่ะ
เครื่องลิตร
อืม
กระป๋องกระป๋องจุดห้า
ห้อง
อืมสีทองกับสีเขียวพ่อเฮ็ดสององค์
เออเฮ็ดโลดเดี๋ยวสิ ซื้อมาทา
อืม <laughs> สา
เอาเฮ็ดขึ้นเลย
เอาเฮ็ดขึ้นโลด
ได้แท้ละ
ค่ะ
เจ้าภาพ
เออ
เอ่อมีเจ้าภาพแล้วเออ
พากันมาดอก
บ่เกิน 3,000ดอกนะ
เออบ่
จ้ะสา
พากันมาดอก
ยังดี
เพราะอัน
เออ
ถ้าถ้าสีเขียว มันเป็นตะเอาแต่ได้เฮ้ย
อัน
อืม
สี
อันไหนก็งามก็เฮ็ดอันนั้นตั่ว
สีเขียวสีเขียวสีพระอินทร์นี่
เออก็หา
ค่ะ
ก็เพิ่นสร้างเพิ่นสิให้สีใดก็บ่รู้แล้วเพิ่นสิอยากได้
แนวงามนั่นล่ะ เออ อืม
โอ้
แต่ว่า
สีใด
มาโลด
เออ
ก็แล้วแต่ FC เพิ่น
แต่ว่าผู้เพิ่น ซุ่มเพิ่น
เออ
นิยมสีดำก็มีเนาะ
เออ
เอออันนั้นมัน
อันซุ่มเพิ่นได้เมียน้อยเห็นไหม
อัน
อา
สีดำก็มี
ค่ะแต่ว่านี่สิเป็นสีทองกับสีเขียวพ่อพ่อพ่อ
เอออย่างสัตว์มันจะเป็นมงคล
ค่ะสีทองกับสี
เออสีทองสี
ก็สิหาดอก
เขียว อืม
แต่ว่าไปซื้อโลด
ค่ะ
อืม
เอาให้ปั่นสักวันเอาสีมาตั้งไว้บ่ยั่งเด้อ
เออ ก็จังว่าหั่นละ
ถึกแดดถึ
ปั่นซะก่อน
มึงสิทาตัวก่อนบ่หึ
กลมสี เออไว้
มันทัด
ทาตัว
ภาษาห้องไหนเนาะ
ถ้าตัวว่า
อยู่โพนพิสัย
เออ
เดี๋ยว
ตลาดไทย
มันมักสี
จังให้พ่อ
ลาวเปิด
แหม
ใหญ่นี่
วันหยัง
ฮะ
อ่าวัน
เพิ่นปั้นแล้วจังให้พ่อ
วัน
อังคารกับ
ใหญ่นี่
อาทิตย์บ่
วันเสาร์อังคารกับเสาร์
เออเพิ่นก็สิ
ข้ามกับเสาร์
จ้ะ
ไล่สดอยู่เรื่อยๆว่าแม่นว่าแม่นฮู้
ของป้าเป็นไงของป้า
ไล่
ค่ะแม่น
จักว่าแล้ว
สดอยู่
แม่นแม่น
บ่แล้ว
ตลอดเออมันไล่สด
ค่ะ
ก็ให้อาจารย์เพิ่นเป็นผู้ติดตามถ้า
อยู่
ค่ะ
ลูกศิษย์นี่ห่วยบ่นั่นเด้
แล้วเขาก็จังเอาซื้อมา
ก็แล้วแต่อาจารย์จะพามาเด้
บ่
เออป้าเอาได้มาแท้ละ
อ่า
บ่เกิน
ตลาดลาวโพนพิสัยอังคารกับเสาร์
ถังละ 1,500ดอกเนาะแม่
ค่ะ
ก็สิเอามาจักสองถังก็
ของป่าของป่ามา
ป้าเราไปตลาดตลาดหยังตลาดประคาติ
โอ้
ค่ะ
ประคาดเป่งจานอันนั้นเป่งอ่าประคาดกับประคาด
เขาเจ้าใส่เกล็ดอยู่บ่ใส่เกล็ดทองอยู่บ่หรือว่าสีมาให้สั่นนี่
อ่า
เลยเป่งจานไปอีกจังหน่อยเนาะแม่
มัน เขาเจ้าเฮ็ดจังไดผู้สร้างเพิ่นเฮ็ด
เพิ่นคือว่า
ค่ะเบิ่งเอาโชคเอาหมานไปนำกันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อแคป
ต้นไม้เรานี่มันต้องคอยโอ้ต้นเอียงตาย
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องอวยหน้าอวยหลัง เดี๋ยวให้เบิ่งเต็มเต็มๆเป็นจั่งซี้พี่น้องเป็นจั่งซี้ค่ะเอาให้โชคให้มานเด้อพี่น้องเด้อให้โชคดีมีชัยแคปไว้เด้อพี่น้องแคปไว้อย่าสิอวย แคปแล้วเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเลขเจดีย์ให้โชคเด้อนี่พี่น้องคะเจดีย์ให้โชคเลยหืมแต่ว่าแม่นหยังล่ะพี่น้องแขนไว้นี่ก็คือว่า มีแต่เลขทำทายอยู่พี่น้องเอ้ยแอดยานมันเป็นรางวัลที่หนึ่งก็เลยเอามาฝากมาตอนพี่น้องจ้า。